ขเบิ้ลนะครับไก่ที่ทำไว้นะครับอ่าพี่น้องเบิ้งนะครับ ผมมีให้เบิ้งนะครับเรื่องกรณีถ้าออกเลขเบิ้ลมา ว่ามันจะมาตัวไหนนะครับ เราจะทำทำให้ดูสดๆเลยนะครับทำให้ดูสดๆนะครับ อ่ะ เอาไต้ไต้ตัวเลขที่ผมลงไปนี่แหละ ส่วนชุดเบิ้ลนะครับอ่า กรณีที่เป็นเลขเบิ้ลนะครับ มา ผมจะทำให้ดูทำให้พี่น้องได้ดูกันอันนี้อีกสูตรหนึ่งนะครับที่ของไก่นะครับที่เฮ็ดนะครับอ่ากรณีที่เป็นเลขเบิ้ลนะครับ อ่า กรณี มีเลขเบิ้ลนะครับวันที่หนึ่งนะครับ ทับหกทับหกเจ็ด นะครับ ปากกาไหม กรณีที่เป็นเลขเบิ้ลนะครับงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วนะครับ เลขท้ายสามตัวนะครับรางวัลที่หนึ่งออกนะครับเก้าหกศูนย์นะครับ เออหกเก้าศูนย์นะครับ หก หก เก้าศูนย์อ่ากรณีถ้าเป็นเลขเบิ้ลนะครับมีมีไก่ไก่ไก่ทำมานะครับ สูตรนี้แปดแปดปีเก้าปีนะครับที่ไก่ทำมานะครับ มาผมจะทำให้พี่น้องได้ดูกันกรณีที่เป็นเลขเบิ้ลนะครับที่ ที่ เลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งเนี่ยลงท้ายด้วยศูนย์เนี่ยเนี่ยเนี่ยลงเนี่ยปากกาสีแดงไปใส่ระบาดเลย เลขท้ายสองตัวออกหกศูนย์ นี่หกศูนย์นะครับหกศูนย์ มามาเบิ่งกันพี่น้อง เนี่ยสูตรนี้เนี่ย ผมก็ทำมาได้ประมาณแปดปีเก้าปีนะครับที่ผมอยู่ในวงการหวยมานะครับตั้งแต่อยู่ในกลุ่มหวยเลข อะไรวะ สมาชิกน่าจะประมาณห้าแสนหกแสนคนนะครับ แบ่งปันเลขเด็ดอะไรประมาณนี้เลยครับอันนี้คือเรื่องที่ผ่านมานะครับประมาณแปดปีแล้วนะครับมามาดูกรณี ที่จะเบิ้ลกันว่ามันจะเบิ้ลยังไงนะครับไก่ทำแล้วมันเบิ้ลยังไงนะครับ เราจะเอาเลขท้ายสองตัวนะครับเลขท้ายสองตัวเนี่ย มาบวกมาบวกกันกับเลข เลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งนะครับมา เราจะเอาหลัก หลักหน่วยก่อนนะครับของเลขท้ายสองตัวมาบวกกับหลักร้อยนะครับเบิ่งได้พี่น้องเด้อนะครับ บ่แม่นว่าได้เขียนมามั่วๆนะครับตัวเลขนะครับ ศูนย์บวกหกนะครับ ศูนย์บวกหกได้หกนะครับได้หก นะครับหกบวกหกได้สิบสองนะครับเบิ่งเด้อนี่ครับ ก่อนที่ผมจะนำตัวเลขมาลงแต่ละตัวเนี่ย ผมเบิดเบิดเบิดไปเคิงเคิงหน้ากระดาษหนึ่งนะครับหนังสือนะครับกว่าผมจะมาได้แต่ละตัวนี่ถูกผิดถูกก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับหรือคือการคำนวณนะครับ หกบวกเก้านะครับเออศูนย์บวกเก้านะครับได้เก้านะครับได้เก้านะครับ หกบวกเก้าได้ห้านะครับ ได้สิบห้าก็คือห้านะครับ ศูนย์บวกศูนย์ก็คือศูนย์นะครับ ซื้อศูนย์นะครับหกบวกศูนย์ก็ได้หก ได้หกนะครับ เนี่ยนะครับ เลขเบิ้ลมายังไงอ่ะดูนะครับ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ หกบวกศูนย์ได้หกนะครับ เก้าบวกเก้าได้สิบแปดนะครับ ห้าบวกเก้าได้สิบสี่นะครับ หกบวกหกได้สิบสอง หกบวกสองได้สิบแปดได้แปดได้แปดนะครับนี่ตัวเลขที่ได้ก็คือ ตัวเลขที่ได้ก็คือมูนี่แหละครับนี่ครับ นี่ครับ ตัวเลขนะครับอ่ากรณีถ้าเป็นเลขเบิ้ลนะพี่น้องเบิ้งนี่ครับก็ผมสีได้ตัวเลขมาแต่ละตัวนี่ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับทำไมผมไม่เอาตัวเลขหกหกมาลงในเลขชุดนี้นะครับ นี่ผมซื้อหกหกไว้นะครับผมอยากให้มันออกหกหกนะครับ <laughs> อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งว่ากันนะครับอ่า กรณีตัวเลขนะครับ ถ้าเบิ้ลน่ะ ผมคิดว่าเบิ้ล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับตัวเลขที่ได้ก็ก็จะมีนะครับมีสองแปด สองแปดหกสอง แล้วก็ห้าสี่ แล้วก็เก้าแปดนะครับแล้วก็หกหก แล้วก็ศูนย์ศูนย์นี่ครับถ้าเลขเบิ้ลในกรณีวันที่หนึ่งนะครับจากวันที่หนึ่งเนี่ย มิถุนายนนี่ ทำจากสูตรของวันที่สิบหกพฤษภาคมนี่ก็คือมีสำนีนะครับเลขเบิ้ลก็จะมีแค่หกหก อ่า ศูนย์ศูนย์นะครับ แต่ปัจจุบันนี้เรื่องหวยนี่มันเป็น มันเป็น อาชีพเป็นอันนี้ไปแล้วนะครับเป็นธุรกิจนะครับเราก็ต้องใช้สตินะครับเรื่องหวยนี่เป็นธุรกิจไปแล้วนะครับเออ สามารถออกได้ทุกตัวนะครับแม้กระทั่งศูนย์ศูนย์ก็สามารถออกได้นะครับคำว่าหวยนี่ไม่เข้าใครออกใครนะครับเป็นธุรกิจไปแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ซื้อหวยก็ต้องพากันเข้าใจกันทุกคนนะครับ นี่นะครับในกรณีถ้าเป็นเลขเบิ้ลนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็จะมีหกหกกับศูนย์ศูนย์นะครับ สองสองสี่สี่มาได้ไงมาจากสูตรที่ผมทำในกรณีที่เป็นสองสองสี่สี่ สองสองสี่สี่ดีคันบอกมันสีเง่าบ่นอพี่น้องครับ สองสองสี่สี่ผมจะจับเลขเป็นเลขข้างแรมนะครับเป็นเลขเป็นเลขข้างแรมนะครับผมจะเอาองค์ประกอบนี่ทั้งเลขดับเลขข้างแรมข้างขึ้นข้างแรมแล้วก็มาสมทบกับเลขสูตรนะครับมันเราก็มาตัดออกนะครับ ผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะเปิดช่องอีกช่องหนึ่งนะครับเพื่อให้ดูสูตรในการทำการคำนวณนะครับแต่มือนี้นะครับเวลามันบ่หลายนะครับ ผมจะ ไปที่อีกเรื่องหนึ่งนะครับคือเรื่อง เรื่องห้องไลน์นะครับห้องไลน์นะครับพี่น้องนะครับบางท่านมาถามหาห้องห้องไลน์ไกลนะครับ ผมจะไปแจ้งห้องไลน์ก่อนนะครับนี่ ตัวนี้เป็นห้องไลน์สำรองห้องไลน์ของผมโดยตรงนะครับจะไม่มีการลง ลิงก์ใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีการลงลิงก์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่านะครับ ล่าสุดเดี๋ยวผมจะลงแนวทางลงไปอีกครั้งหนึ่งปุ๊บ นี่นะครับผมลงไปเมื่อกี้นะครับนี่นะครับ ผมผมไลน์ตัวนี้ผมเปิดใหม่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ นี่นะครับ ลาวพัฒนานะครับที่ผ่านมาไม่เข้านะครับ อ่า ส่วนที่ผ่านมาเข้านะครับสามงวดเลยนะครับลาวพัฒนานะครับนี่นี่คือ นี่คือห้องไลน์ของผมจริงๆนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับส่วนห้องไลน์ที่ไม่ใช่นะครับมามาเบิง ประกาศณตรงนี้เลย